สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ วันนี้เราอยู่กับเซต Autorun ใน episode ที่ 2 เพื่อเก็บกล่องปริศนานั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นเซตคอมโบที่ผมทำคลิปไว้ตั้งแต่ต้นซีซั่นที่ 4 ครับ นั่นก็คือการใช้คุกกี้รสภูตอัคคีครับ แล้วก็เพชรชีสดรอปครับในการทำ Autorun ครับ ซึ่งเซตสมบัติเซตนี้ครับ3ชิ้นนี้เลย เป็นเซตสมบัติขั้นสุดยอดที่พัฒนาขึ้นมาแล้วไม่ต้องกด Fast Start แล้วนะครับผมเซตนี้ครับสามารถฟื้นชีพ แล้วก็ดึงหลุมได้มากพอที่จะทำให้เจ้าภูตอัคคีเราวิ่งไปถึงท้ายด่านที่ 4 แล้วทำให้ชีสดรอปเราเก็บ กล่องปริศนาท้ายด่านที่ 4 ไปได้นั่นเองนะครับผม แต่วันนี้ครับเราจะใช้คุกกี้แล้วก็เพชรเซตที่ง่ายขึ้นในการทำ Autorun ครับนะเพื่อนๆอาจจะ ทำได้กันไปแล้วครับ แต่ยังไม่มีใครมาตีแผ่ ผมขอรับหน้าที่ตีแผ่เลยครับสำหรับคุกกี้และเพชรเซตนี้ครับ เป็นเจ้าโซดาแล้วก็เพชรพลทหารบิสกิตครับ กับสมบัติที่แสนจะธรรมดาธรรมดา ก็สมบัติเซตนี้เป็นเซตที่ Autorun กันมาใน episode ที่ 1 โหตั้งแต่ต้นซีซั่นกันแล้ว ก็เรียกว่าคิดว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างหาง่ายเลยสำหรับใครที่เล่นมันเนิ่นนานครับ ต้องมีสมบัติเซตนี้ไว้ในครอบครองแล้วแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมจริงกันเลยครับ ว่าผมจะทำการเก็บกล่องปริศนาด้วยเซตคอมโบ Autorun เซตนี้ได้อย่างที่ผมโม้ไว้ในต้นคลิปนี้หรือเปล่า โอเคครับ ด้วยความสามารถของเจ้าคุกกี้รสโซดาครับ เมื่อเก็บไอเทมฟื้นพลังครับ ก็จะทำการโต้คลื่นครับ ส่วน เป็นไอเทมของพลทหารบิสกิตเนี่ย ก็เป็นบิสกิตที่ฟื้นพลังทำให้เราเซิร์ฟได้นานกว่าการเก็บ potion หัวใจตามด่าน แถมยังมีการขยายร่างทำให้พื้นที่ของเจ้าโซดาเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นเก็บไอเทมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะว่า เจ้ากล่องปริศนาท้ายด่านที่ 4 ครับ เป็นกล่องปริศนาที่ไม่สามารถดูดได้ด้วยไอเทมแม่เหล็กครับ จึงจำเป็นที่ต้องเพิ่มพื้นที่ให้เจ้าโซดาเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็คว้ากล่องมาให้เราได้นั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับ ซึ่ง เจ้าคอมโบนี้มีผลกับจังหวะการเซิร์ฟครับ ถ้าเราเซิร์ฟผิดจังหวะปุ๊บ เจ้าโซดาของเราก็จะไม่สามารถเก็บกล่องปริศนาที่ท้ายด่านที่ 4 ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆครับว่าผมจะทำการเก็บกล่องปริศนาท้ายด่านได้จริงๆไหม เอาละครับ พูดพร่ำทำเพลงไปพอสมควรนี่เราก็ มาถึงท้ายด่านที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆอยากดัดแปลงสมบัติครับ เพื่อนๆลองไปกดย้อนวิดีโอดูครับว่า เจ้าคอมโบนี้ต้องใช้การดึงหลุมกี่ครั้ง แล้วก็ต้องใช้การฟื้นชีพอีกกี่ครั้งนี่เป็นสาระสำคัญของการ Autorun เลยว่าเราต้องนับให้แม่นครับว่าเราจะดัดแปลงสมบัติยังไงให้สามารถทำ Autorun ได้แบบในคลิปแบบนี้เอาละครับ เราก็อยู่ถึงการฟื้นชีพกันแล้วโอ้โหตกหลุมกันรัวๆเลยแล้วเราก็ได้บิสกิตโอ้โหเห็นไหมครับโอ้โหเป็นไงครับเห็นเพื่อนๆเห็นชัดแล้วใช่ไหมครับว่า เราสามารถเก็บกล่องปริศนาได้ด้วยคอมโบนี้จริงๆ นี่ผมก็ยังไม่ได้แตะหน้าจอแต่อย่างใดนะครับผมแถมยังเหลือฟื้นชีพมากพอด้วย ที่จะโหวิ่งมาถึงต้นด่านที่ 5 กันเลยนะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นอะไรที่ผมเรียกว่าเซตนี้ ควรค่าแก่การ ทำ Autorun จริงๆครับกับสำหรับ ใครที่ต้องการวัตถุดิบเกรด SS เกรด S นะโดยไม่ต้องใช้ผงเวทมนต์ในการแลกครับ เพราะว่า กล่องปริศนาใน episode ที่ 2 เนี่ย ถ้าจะให้เล่นเก็บกันจริงจังอ่ะค่อนข้างน่าเบื่อเลย แล้วก็เนี่ยแหละครับ ผมก็มี วัตถุดิบเกรด SS ที่ทำได้จากการ Autorun เนี่ย มันก็สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ อย่างเนี้ยก็เป็นเจ้านี้ครับ ก็เอาไว้วิวัฒนาการขนนกสีรุ้งอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของขนนกสีรุ้งเช่นกัน ซึ่งได้จาก episode ที่ 2 ครับ แล้วก็อย่างชิ้นนี้ก็โอ้โหสมบัติเพิ่มแต้มสมบัติดีๆ อย่างเงี้ยครับ เก็บไว้ครับ การทำ Autorun ใน episode ที่ 2 เนี่ย เรียกว่าค่อนข้างจำเป็นเลย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเวลามากพอที่จะโอ้โหไปทำ Autorun ค่อยๆสะสมผงทีละ100ทีละ50ทีละ น้อยๆ แบบนั้นนะกว่าจะได้มาแลกเจ้าวัตถุดิบ SS ระดับ 8,000 ผงเวทมนต์เนี่ย ถ้าเราดวงดีๆปุ๊บ นั่นแหละครับ เราก็มีโอกาสคว้าได้มาเลย ตั้งแต่เราเก็บกล่องปริศนาสีรุ้งได้นั่นเองนะครับผมก็ได้คอมโบแบบนี้มา ผมก็อยากแชร์ให้เพื่อนๆเท่านั้นแหละครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลอง Autorun ใน episode ที่ 2 นั่นเองไปลองกันได้นะครับผมก็สมบัติก็ ช่วยดึงหลุม 1 ครั้ง และก็ช่วยดึงหลุมบวกฟื้นชีพรวมกันอีก 4 ครั้งนั่นเอง ที่สำคัญอย่าลืมครับต้องดูดแม่เหล็กได้ทั้งจอด้วยดูดเยลลี่ได้ทั้งจอเพื่อไม่ให้พลาดpower jelly ขยายร่างแล้วก็ลูกไฟที่อยู่ด้านบนสุดนั่นเองนะครับผมส่วนตัววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ มีของดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆเท่านี้ วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม